คลิปนี้นะครับแอดมาอัปเดตข่าวสารของน้อง BAMBAM กัน อย่างที่เราเห็นนะครับว่าช่วงนี้น้อง BAMBAM ไปออกรายการที่เกาหลีแบบรัวๆเลยฮะ มาล่าสุดนี้เองก็มีการประกาศออกมาอีกหนึ่งรายการแล้ว แล้วก็จะ on air ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้แล้วด้วยกับรายการ Love Game โดยเขาได้บอกว่าคริสต์มาสสุดพิเศษกับ Special ดี เจ แบบ Double ดี เจ น่าสนใจมากๆเลยนะครับว่ารายการนี้จะเป็นอย่างไร ไว้แอดจะรวบรวมโมเมนต์ต่างๆมาฝากทุกคนให้ดูกันนะครับ และก็ยังรวมถึงอีกหนึ่งรายการที่ประกาศออกมาเรียบร้อยแล้ว กับการไปเป็นแขกรับเชิญเดือนละครั้งให้กับยองแจนั่นเองครับ ในรายการ ก็อต เซเว่น ยองแจ Best Friend โดยครั้งนี้น้องจะมาในคืนคริสต์มาสอีฟ นั่นก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่จะถึงนี้ละฮะ แอดนี่รอดูเลยนะครับว่าน้อง BAMBAM จะแต่งตัวมาในธีมไหนยังไง ดีไม่ดีเราอาจจะได้เห็นน้องเป็นซานต้ามาแจกความสุขให้กับแฟนๆเลยก็ว่าได้เลยนะครับ และความเป็นดาว TikTok ของน้อง BAMBAM ก็ยังอยู่นะฮะ วันนี้ทางช่องทางของ TikTok และก็ Instagram ของ BAMBAM X Orbis ได้มาลงคลิปใหม่ของน้อง BAMBAM ให้พวกเราได้ดูกัน และน้องก็เลือกเพลง Stop Stop It มาเต้นอีกครั้งหนึ่ง ต้องบอกว่าเอวยังดีอยู่เลยนะครับ หลายๆคนพอได้ยินเพลงนี้ก็หวนทำให้คิดถึงพวกเขาทั้งเจ็ดคนตอนที่เขาเนี่ยอยู่ด้วยกันแน่ๆ วันนี้น้อง BAMBAM ก็ได้มาลงให้พวกเราหายคิดถึงกันละฮะ ก็เอาเป็นว่านะครับ ใครที่ฟังคลิปนี้จบแล้ว ก็อย่าลืมไปกดหัวใจแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับน้อง BAMBAM กันเยอะๆนะครับ ทั้งช่องทางของ TikTok และก็ Instagram ด้วยเลยนะครับ และนี่ก็เป็นข่าวสารอัปเดตของน้อง BAMBAM ในคลิปนี้ที่แอดได้นำมาฝากให้ทุกคนได้ทราบกัน สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขมากๆในการรับฟังคลิปนี้ สวัสดีครับ